อิมพาล่าเป็นอาหารหลัก แต่เช่นเดียวกับเสือดาวทุกตัว มันจะกินแหล่งโปรตีนทุกชนิด เสือดาวล่าสัตว์มากกว่า 90 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นแมลง สัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้แต่ปลา มันสามารถยังชีพด้วยอาหารที่หลากหลาย เช่นเดียวกับที่สามารถปรับตัวอยู่ได้ทุกที่ เสือดาวจึงเป็นแมวยักษ์ที่อยู่กระจัดกระจายได้ทุกที่ทั่วโลก เสือดาวไม่ได้เกิดมาเพื่อรู้จักคำว่าพอเพียง ลูกสาวของเสือดาวแก่เพิ่งแยกออกไปหากินด้วยตัวเอง มันยังล่าเหยื่อเก่งสู้แม่ไม่ได้ และจำเป็นต้องรีบเรียนรู้ให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นมันคงได้อดตายเป็นแน่ และก็มีศัตรูอยู่แถวๆนี้ด้วย สิงโตมองเสือดาวเป็นคู่แข่ง และจะเข้าจู่โจมทำร้ายหรือสังหารทันทีหากสบโอกาส เสือดาวสาวตัวนี้รู้ตัวแล้ว และเดินอย่างระแวดระวัง ลวดลายของมันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์สะดุดตา จะไม่มีเสือดาวตัวไหนที่ลวดลายเหมือนกัน ด้วยลายจุดของมันทำให้พวกมันสามารถพรางตัวได้อย่างแนบเนียน ขนใต้หางซึ่งเป็นสีขาวจะเป็นสัญลักษณ์ไว้บอกลูกว่าตามแม่มา ช่วยให้ลูกๆเดินตามแม่ฝ่าพงไม้หนาทึบได้โดยไม่คลาดจากกัน แต่ก่อนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น มันต้องรีบหาอาหารและอาณาเขตของตัวเอง ซึ่งทั้งสองอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ในถิ่นของสิงโต พ่อของลูกสิงโตเพิ่งกลับมาจากการไปเดินลาดตระเวน มันป่าวประกาศทันทีด้วยการส่งเสียงคำราม ซึ่งจะได้ยินไปไกลถึง8 กิโลเมตร มันกลับมาเป็นที่พึ่งให้กับแม่สิงโตและลูกน้อย ซึ่งต้องลำบากกันมากเมื่อตอนที่ขาดผู้นำ เมื่อสิงโตตัวเมียได้ยินเสียงร้องเรียก จึงรีบเดินมาหาต้นเสียง หลังจากนั้นลูกๆสิงโตก็รีบพากันเดินตามมา แม่สิงโตเดินนำทางโดยมีลูกสาวมาสมทบ มันจะกลับมาเข้าฝูงเช่นกัน สำหรับลูกๆสิงโตมันไม่ได้รู้สึกอะไร ยังคงฟัดกันอย่างสนุกสนานเหมือนเช่นทุกวัน แต่พ่อยังอยู่ไกลอีกหลายกิโลเมตร แม่ยังคงเดินนำขบวนต่อไป พวกมันยังไม่รู้หรอกว่านี่คือช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิต พวกมันไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อเลย เพราะพ่อไปตั้งแต่ตอนพวกมันยังอยู่ในถ้ำ พอมาถึงลูกๆก็รออยู่ห่างๆอย่างระแวดระวัง สำหรับแม่และลูกสาว การพบกันครั้งนี้คือโมเมนต์สุดแสนตื้นตันใจที่จะได้อยู่รวมกันเป็นฝูงอีกครั้ง ลูกๆสิงโตตื่นเต้นที่ได้เจอพ่อ พวกมันยังไม่คุ้นกับการอยู่ใกล้ๆตัวผู้ตัวใหญ่ พ่อสิงโตก็พยายามจะอ่อนโยนให้มากที่สุด เป็นครั้งแรกตั้งแต่ลูกสิงโตคลอดเมื่อ2 เดือนก่อน ที่ฝูงสิงโตได้อยู่กันพร้อมหน้า นี่คืออนาคตอันแสนชื่นมื่นของครอบครัวสัตว์นักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดของแอฟริกา โดยปกติสิงโตจะอยู่รวมกันเป็นฝูงไปตลอดชีวิต เสือชีต้าจะอยู่เป็นคู่ แต่บางครั้งก็ตัวใครตัวมัน เพื่อไปหาอาณาเขตและหาคู่ของตัวเอง เสือชีต้าตัวหนึ่งจึงแยกตัวออกไป ถึงเวลาที่พี่น้องต้องจากกัน เสือชีต้าตัวผู้จะตะลอนไปเรื่อยไกลกว่า 200 กิโลเมตร เพื่อหาถิ่นที่อยู่ใหม่ และจะไปไกลกว่านั้นอีกเพื่อหาอาณาเขตที่เหมาะสม